ฝ่านันทิด้วยอุเบกขา ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี คือเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ตัวผมเองนะครับ ได้ภาวนาอย่างมีวินัยเยี่ยงทหารตามคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไว้ว่าหน้าที่ของการภาวนาต้องอยู่เหนืออารมณ์และเหตุผล ตลอดช่วงเวลาการภาวนา 2 ชั่วโมงต่อเนื่อง ก็ผมก็ได้ภาวนาเคี่ยวกำจิต เมื่อคืนนี้เองนะครับ ยอมรับว่าภาวนาอยู่ท่ามกลางเสียงเพลง ซึ่งเป็นที่บ้านของตัวผมเอง ซึ่งตัวผมเองอยู่ชั้นบน แต่ว่า ข้างล่าง สมาชิกภายในบ้านจะมีการเปิดเพลงต่อลำโพงทุกวันใช่ไหมครับ แต่เมื่อวานนี้เป็นวันที่พิเศษก็คือว่า ผมภาวนาอยู่เนี่ย ก็จะได้ยินเพลงเดิมๆวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งตลอดชั่วโมงการภาวนาตลอด2ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ยที่การภาวนาเคี่ยวกำจิตเนี่ย และการภาวนาในวันนี้เองเนี่ย ที่บอกว่าในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเนี่ย ก็คือในวิกฤตย่อมมีโอกาส โอกาสที่ว่านี้คืออะไร คือโอกาสในการสร้างบารมีในตน โอกาสของการถูกบททดสอบ ที่โจมตีมาทางอายตนะ อายตนะหรือว่าประตูทั้ง6บานเนี่ย โดยเฉพาะประตูทางหูก็คือเสียง ช่วงที่ภาวนาเนี่ย ตัวผมเองก็จะสอนจิตเป็นบางช่วงในบางขณะ ว่า นี่คือการสร้างบารมีในตน เราต้องก้าวข้ามบททดสอบนี้ให้จงได้ เป็นการสอนจิตตัวเอง บางช่วงเป็นขณะ และตรงจุดนี้เองซึ่งผมเองก็ได้เข้าใจในคำสอนที่ครูบาอาจารย์ได้สอน ในระดับของการภาวนาอย่างยิ่งยวด หาก ที่คนที่ติดแต่ตำราเนี่ยเอาแต่ ฟังแต่ตำรารู้แต่ตำราเนี่ยก็จะเข้าใจว่าอุเบกขาที่เราแปลกันว่าอุเบกขาแปลว่าปล่อยวางปล่อยวางเนี่ย สำหรับผมมองแล้วเนี่ยผมมองในมุมมองของผมนะผมมองว่าคำแปลเนี่ย มันมีน้ำหนักที่เบามากๆอุเบกขาที่แปลว่าปล่อยวางเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบามาก เป็นคนละเรื่องเลยระดับพลังงานต่างกันมากเลย เพราะหากผู้ที่ไม่แจ้งในความหมายนี้เนี่ย จากปล่อยวางเนี่ยมันจะกลายเป็นปล่อยปละละเลย ซึ่งมันคนละเรื่องคนละระดับพลังงานกันเลย ซึ่งผมเองได้เข้าใจชัดแจ้งมากขึ้นในคำสอนที่ครูบาอาจารย์ได้สอน เพราะการภาวนาที่ตีลงมาที่จิต การภาวนาที่ตีลงมาที่จิตเท่านั้นแหละ ถึงจะแจ้งและเข้าใจเป็นปัจจตังแก่ตนได้ ซึ่งจะต้องใช้กำลังของอุเบกขาอย่างยิ่ง ผมใช้คำว่าอุเบกขาอย่างยิ่งนะต้องมีคำว่าอย่างยิ่งนะ จิตจึงมีกำลัง หากจิตไม่มีกำลังแน่นอนว่าเสียงที่เข้ามาทางโสตเนี่ยโสตประสาทเนี่ย จิตจะต้องไหลส่งไปตามเสียง จิตจะต้องส่งออกไปตามเสียงแน่นอน ดังนั้นเวลาที่ผมเนี่ยภาวนาเมื่อคืนนะครับก็ผมก็จะ ตรึงสติแล้วก็ตรึงสัมปชัญญะสัมปชัญญะเนี่ยคือความรู้ชัด ให้อยู่ในวิหารธรรมหรือว่าตรึงสัมปชัญญะเนี่ยอยู่ที่จุดรวมธรรม แล้วผมก็จะวางจิตเป็นอุเบกขา ให้อุเบกขานั้นแนบจิต ผมใช้คำว่าแนบจิตนะไม่ใช่แนบแน่น เอาอุเบกขาเอามาแนบจิตเลยเอาอุเบกขามาแนบจิตเลย เพื่อให้จิตนั้นมีความหนักแน่นไม่หวั่นไหวมีความเสถียรตั้งมั่นอยู่กับวิหารธรรมหรืออยู่กับจุดรวมธรรม ซึ่งความหมายอุเบกขานี่แหละที่ผมได้เข้าใจคำสอนครูบาอาจารย์ และผมเองก็ได้เห็นจริงตามนั้นตามกำลังการภาวนาที่ผมได้พากเพียรภาวนา ที่ต้องใช้กำลังอุเบกขาอย่างยิ่ง ต้องมีทั้งอุเบกขาอย่างยิ่งขันติอย่างยิ่งวิริยะอย่างยิ่งสัจจะอย่างยิ่งทุกอย่างต้องคำว่าอย่างยิ่ง อุเบกขาแท้จริงแล้วในระดับการภาวนาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าปล่อยวาง เพื่อนๆลองคิดตามดูนะถ้าบอกว่าแปลว่าปล่อยวางกับแปลว่าหนักแน่น การไม่หวั่นไหวคือความเสถียรตั้งมั่นตรงกลางมั่นคงแน่วแน่เนี่ย เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันว่าแปลว่าปล่อยวาง กับแปลว่าหนักแน่นไม่หวั่นไหวเนี่ย ระดับพลังงานจะเป็นไง พลังงานจะต่างกันมากเลย เขียนเหมือนกันแปลต่างกันระดับพลังงานก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับการภาวนาเนี่ยอุเบกขามันแปลถึงความหนักแน่นการไม่หวั่นไหวมั่นคงแน่วแน่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การภาวนาที่เมื่อคืนนี้นะครับก็2 ชั่วโมงต่อเนื่องเนี่ยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ได้มีการภาวนาเคี่ยวกรรมจิต โดยที่ผมก็ยังรักษาขันติ วิริยะอุเบกขาและก็ตรึงสติแล้วก็สัมปชัญญะ อยู่กับวิหารธรรมหรือว่าจุดรวมธรรมเนี่ยได้ตลอดต่อเนื่อง เมื่อ จิตนิ่งเป็นสมาธิ จิตก็จะดิ่งลงไปตามชั้นสังขารในแต่ละชั้นซึ่งตรงเนี้ยผมจะรับรู้ได้ถึงสภาวะที่เป็นปัจจตังในตนนะ มันจะจิตนิ่งแล้วก็จะดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยมันจะเป็นเหมือนอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์แล้วมันจะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงอย่างเงี้ยไปแต่ละชั้นสังขาร ตามกำลังของสติสัมปชัญญะและการภาวนาการนิ่งของสมาธิของเราเนี่ยแหละ นะแต่ผมไม่ได้มองเห็นอะไรที่มันเป็นลึกกว่านั้นหรือว่าหวือหวากว่านั้นนะอาจจะเป็นประเภท จอมืดจอดำก็ได้นะแต่ได้รับรู้ถึงสภาวะตรงนั้น ก็ได้นำมาแบ่งปัน และก็มาให้กำลังใจที่อาจจะเป็นนักปฏิบัตินักภาวนา หรืออาจจะเป็นนักฝึกมือใหม่ก็ได้นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการภาวนาอย่างยิ่งยวดนะจะเป็นเพื่อการใช้ชีวิตในประจำวันก็ดี หรืออาจจะเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นก็ดี เพื่อมรรคผลนิพพานก็ดีนะครับ ก็จำไว้เลยว่ารายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ผมได้รับความรู้จากการที่ได้ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์นะหรือว่าจะเป็นคำสอนของพระบรมศาสดา หรือแม้กระทั่งการภาวนาเคี่ยวกำจิตจากการปฏิบัติของผมเองนะก็ทุกคำสอนที่ได้รับความรู้มานะครับ ก็ครูบาอาจารย์เองท่านก็ได้ถ่ายทอดจากประสบการณ์ของท่านด้วย ส่งตรงมาให้เรา เพื่อให้เรานั้นน่ะได้เรียนรัดตัดตรงจากท่าน ไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูกเหมือนอย่างของครูบาอาจารย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้นำประสบการณ์ของท่านเนี่ยแหละเอามาเป็นบทเรียนทุกถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนเนี่ยก็ให้เก็บเกี่ยวแล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติ และเราก็จะพัฒนาความก้าวหน้าอย่างแน่นอน ก็ขอฝากคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ก้าวเดินต่อไป อย่างหนักแน่นมั่นคง ทางที่เราเดินย่อมไม่สวยหรู ย่อมต้องมีบททดสอบ หนักเบาต่างกันไป บางครั้งอาจดูเหมือนไม่ใช่บททดสอบ แต่ท้ายที่สุดเราก็จะต้องถูกทดสอบ เพราะเครื่องทดสอบคือการวัดใจ หรือการสร้างบารมีในตน ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เคยเมตตาสอนผมเอาไว้ การสร้างบารมีนั้นในตนน่ะยากทั้งสิ้นเลย บุญอาจจะสร้างได้ง่าย แต่การสร้างบารมีนั้นยากทั้งสิ้น ครูบาอาจารย์ท่านได้เคยได้สอนเมตตาไว้นะครับ จงหนักแน่นมั่นคง มีขันติวิริยะอุเบกขา สติ และที่สำคัญคือตัวสัมปชัญญะ ตัวนี้แหละ คือตัวที่ทำให้จิตนั้นเป็นอิสระ ที่สำคัญในการพากเพียรต้องใช้คำว่าอย่างยิ่ง และการภาวนาเป็นหน้าที่อย่างมีวินัย ด้วยความซื่อสัตย์ในความปรารถนาของตนเอง หมายเหตุก็คือเมื่อถอนภาวนามา ผมก็ได้จดบันทึกประสบการณ์นี้โดยทันที เป็นการบันทึกประสบการณ์ภาวนา 2 ชั่วโมงต่อเนื่องที่บ้าน ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2024 หรือ 2567 โดยโชคมีทรัพย์จาก ALLAboutMeโชค